ดวงรายวัน วันที่ 12 มกราคม 2569 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ผู้เกิดวันอาทิตย์จะรู้สึกถึงพลังอำนาจในการจัดการสิ่งต่างๆ ได้ดีขึ้นกว่าที่ผ่านมา เป็นช่วงเวลาแห่งการรุกฆาตปัญหาเก่าๆที่คาราคาซัง คุณจะมีความเป็นผู้นำสูง ได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง โอกาสในการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ที่ต้องใช้ความเด็ดขาดนั้นเปิดกว้างมาก จิตใจของคุณจะมุ่งมั่น แต่แฝงไปด้วยความร้อนรนเล็กน้อยที่อยากเห็นผลลัพธ์โดยเร็ว การงาน การงานโดดเด่นในเรื่องการบริหารจัดการ หากคุณเป็นหัวหน้างาน วันนี้ลูกน้องจะเชื่อฟังเป็นพิเศษ มีโอกาสได้รับมอบหมายงานสำคัญที่ท้าทายความสามารถ การนำเสนอผลงานจะได้รับความสนใจ แต่ต้องระวังอีโก้ของตนเองที่อาจทำให้เพื่อนร่วมงานรู้สึกอึดอัด การสอบสัมภาษณ์มีเกณฑ์ผ่านสูง หากแสดงความมั่นใจอย่างพอดี ธุรกิจส่วนตัวมีเกณฑ์ขยับขยาย หรือได้พันธมิตรใหม่ที่เข้มแข็ง การเงิน การเงินมีความมั่นคง แต่รายจ่ายมักจะมาจากหน้าตาทางสังคม หรือการเลี้ยงดูปูเสื่อบริวาร มีโอกาสได้โชคลาภจากการเสี่ยงดวงเล็กน้อย หรือได้เงินคืนจากลูกหนี้ที่เคยคิดว่าจะสูญ การลงทุนระยะยาวเริ่มส่งสัญญาณดี แต่การเก็งกำไรระยะสั้นยังมีความผันผวน ระวังการเซ็นสัญญาค้ำประกันในช่วงนี้ ความรัก คนโสด มีเกณฑ์พบเจอคนที่มีลักษณะเป็นผู้นำ อายุมากกว่า หรือมีตำแหน่งหน้าที่การงานดี เขามาแบบรุกหนักจนคุณตั้งตัวไม่ทัน อาจเป็นคนในเครื่องแบบหรือข้าราชการ คนมีคู่ ความสัมพันธ์ค่อนข้างร้อนแรง อาจมีการถกเถียงกันด้วยทิฐิ แต่จะจบลงด้วยความเข้าใจหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมถอยคนละก้าว ความมั่นคงในรักดีมาก เพียงแต่ต้องลดความคาดหวังในตัวคนรักลงบ้าง สุขภาพ สุขภาพกายต้องระวังเรื่องความดันโลหิต อาการปวดศีรษะ ไมเกรน หรือสายตาที่อ่อนล้าจากการจ้องจอนาน สุขภาพใจค่อนข้างแข็งแกร่ง แต่อาจมีความเครียดสะสมลึกๆ โดยไม่รู้ตัว ควรหาเวลาออกกำลังกายกลางแจ้งเพื่อระบายพลังงาน อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวัง อุปสรรคคืออารมณ์ใจร้อนและความเชื่อมั่นในตนเองที่มากเกินไป อาจทำให้มองข้ามรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่สำคัญ ระวังการขับรถเร็ว หรืออุบัติเหตุจากของมีคมบาด คำแนะนำและแนวทางการปรับแก้ไข การงาน ให้รับฟังความคิดเห็นผู้อื่นก่อนตัดสินใจเสมอ จดบันทึกรายละเอียดงานกันลืม การเงิน แบ่งเงินเก็บทันทีที่ได้รับรายได้ ห้ามให้ยืมเงินในวันนี้ ความรัก ใช้คำพูดที่นุ่มนวล ชื่นชมคู่รักให้มากขึ้น การแก้เคล็ด ให้ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง เช่น ถวายหลอดไฟ เติมน้ำมันตะเกียง หรือบริจาคค่าไฟวัด จะช่วยให้ชีวิตรุ่งโรจน์และมีทางออกของปัญหา สรุปบนอาทิตย์ ข้อดีข้อเด่น ความเป็นผู้นำสูง ตัดสินใจเด็ดขาด งานก้าวหน้า ข้อด้อย ใจร้อน ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเพื่อรักษาหน้า ความดันขึ้นง่าย สิ่งที่ควรทำ เสนอโปรเจกต์ใหม่ ออกกำลังกาย บริจาคโลหิต สิ่งที่ไม่ควรทำ ทะเลาะกับผู้ใหญ่ ค้ำประกัน ขับรถเร็ว เลขนำโชค 1 9 10 เลขเสี่ยงโชค 19 91 79 การทำบุญ ไหว้พระปางถวายเนตร หรือปล่อยปลา